อ่ะ หลังจากคั่วเจียวเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเฮาจะใส่หมูใส่หน่อย ว้าว หยังเนาะบาดเดียว เฮ้ย คือเป็นอย่างนั้นเลย
มาดูเบื้องหลัง
พี่คะ วันนี้ทำเมนูสาลิกาให้หนูหน่อย
สาลิกาคือหยังล่ะบอส
นักกานี่ กะไม้
ฮะ
นักกะไม้
อันไหนก่อน
นักกะไม้
นักกะไม้ เวียดจังได๋บาดน่ะ อันนี้อะไรน้อง
สาลิกา
สาลิกาที่ครูบา
นักกานี่ นักไม้ดิ
ฮะ
นักกะไม้
นักกะไม้ เดี๋ยวกูจะไปถามมึงสิก่อน โอ้ย จังมึงอยู่คณะให้ไดกูละเมื่อย เมื่อย
กูเกี่ยวเขาแล้ว อันนั้นกินของข่อย
เสียเอียงกูมื้อน่ะ
ก็สิผัดหมู
ผัดหมู
แม่น
บักบอสบอกผู้ใดบ่มาว่านักกะไน นักกะไนมาใส่ว่าซั่น สาลิกาแม่เคยได้ยินบ่
บ่
บักบอสว่านักกะไน นักกะไน ผัดลองเบิ่งเป็นไหนน้อง
บ่ บ่ บ่
ฮะ
ผัดหมูดีๆนะแซ่บ
เอ้า ลองบ่ลอง
ทำเมนูสาลิกาให้หนูกินหน่อยค่ะ
โอ้ย อันนี้ละผัดใส่แซ่บคือหยังเนี่ย ข่อยก็บ่ซื่อซะ
ได้บ่บัด
เออ ได้เนี่ย แซ่บแบบว่าหอมเลยล่ะ ไป ไป เดี๋ยวพี่ทำให้กินไป
โอ้ โอ้ มึงยังแม่ขา ไปนำเขาให้มันทันนะแม่ โอ้ย ได้หยังล่ะครูบามื้อเนี่ย
ผัดหมูใส่นักกะไม้นั่นแหละ
หมูใส่นักกะไม้ เออ คือว่าจั่งซั่น
เอาดิ ดีแล้วข่อยว่า
ย้อนขึ้นไปเบิ่งได้ เออ นักกะไม้บ่วัด
แม่น
อ่ะ ถ้าเป็นภาษาทางบ้านภาคกลางบ้านน้องกัดนี่จะเอิ้นไอ้สาลิกา ถ้าเป็นบ้านเฮาจะเอิ้นบักลิ้นฟ้าหรือบักลิ้นไม้ มื้อนี้จะเอามาลองผัดใส่หมู ผัดใส่ใบกะเพราเบิ่งครับ มันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบใด รับชมกันเลยครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นตำเครื่องบ่น้อง
ใช่ โขลกพริกกับกระเทียม
ตำให้เข้ากันครับ โอ้ เครื่องแน่นดีเนาะมื้อนี้เนาะ เครื่องเป็นแน่นๆไหม
เครื่องไหน เครื่องนี้เหรอ
เออ เครื่องนี้แหละน้อง
อ๋อ มันแน่นบ่
เป็นแน่นๆดี เอา ว่ากันไปครับ เดี๋ยวอันพี่น้องเข้ามาเบิ่งสิว่าตากล้องบ่เป็นงานอีกซะเนี่ยนะ ต้องเอียงจักหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวบ่เห็นไอ้วัตถุดิบภายในครกครับ นี่ตำเครื่องครับผม อ่ะ หลังจากคั่วเจียวเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะใส่หมูลงไป ว้าว หยังเนาะบาดเดียว เฮ้ย คือเป็นอย่างนั้นเลยสิ
เฮ้ย ของแท้
โอ้ ผู้นี่เราตกใจเราปอดบวมเลยนะ เห็นบ่น่ะ ฮะ
เบิ่งบอดมาเดี๋ยวเบิ่ง
ปอดเราบวมเลย โอ้ หมอบเลยทหารเก่าอ่ะ เออ โอ้
โอ้ โอ้
เอา บ่ได้ตั้งใจ เจียวหมูกันครับ อ่ะ นี่เป็นลิ้นฟ้าครับ หรือลิ้นไม้ หรือทางภาคกลางเพิ่นจะเอิ้นว่าสาลิกาครับ เขาจะซอยเป็นแว่นเป็นแว่นนะ แบบนี้เลยครับ เพื่อจะเอามาใส่กับผัดกะเพรา มันจะมีรสชาติน่ากินบ่ครับ เดี๋ยวเราลองพิสูจน์กัน โอ้ ลิ้นฟ้าลิ้นไม้นี่ก็อยากแน่นแน่ เออ หน่วยกำลังพอดีเลย เป็นไงซุปเปอร์ดิบ
บ่ จะถามอยู่
เป็นนะ
แม่นลิ้นฟ้าหรือบักพร้าว
โอ้ <laughs> มันบักพร้าวเหรอเตี้ย แบบคำๆอีกแล้วครับมื้อนะ โอ้ เพิ่นย่านนั่นน้องกัดเราฮ้อนครับ <laughs> โอ้ โอ้ เป็นไงบอส ย่านลาวฮ้อน เออ เอา ว่ากันไป เป็นจั่งใด ให้อันนี้มามื้อนึงน่ะ ให้ใบกะเพรา บ้า ได้ซุปเปอร์ดิบได้หยังบัดน่ะ
อีตู่
เอ้า แต่ว่าของบอสกะเพรา
แม่น
ซุปเปอร์ดิบได้อีตู่
แม่น
โอ้ย มันสลับกัน มึง นี่กะเพรา มึงเข้าใจว่าอีตู่มาตลอดชีวิต
แม่น
อันนี้ก็เข้าใจว่ากะเพรามาตลอดชีวิต
แม่น
เอาพี่น้องตัดสินใจซอยหน่อยเด้อ สูสลับกัน สูเปลี่ยนความคิดกันเลย
อ้าว มันเป็นจั่งใดล่ะบัดเนี่ย
เออ เป็นจั่งใดพ่อ
มันพอปานกันแล้ว
มา ต่อไปกะเพราครับ
มากะเพราลิ้น บักอิหยังก่อนล่ะ
ลิ้นไหม้
สาลิกา สาลิกา สาลิกามาเลย
เอานักกะไม้ นักกะไม้
สาลิกามาเลย นักกะไม้ไม่เอา
นักกะไม้ไม่เอา
อ่ะ ใส่นี่ลงไปครับ
เอาพ่อเจ้าคือบ่คักแท้
โอ้โห อันนี้คือเฮาจะปรุงเลย จะบ่ให้นักกะไม้เฮาสุก
นักกะไม้สุกบ่ได้เหรอ คักกว่าลาบพุ้นเหรอ มาซุปเปอร์
หาเลี่ยนมาเนี่ย
โอ้โห
เป็นปานขั่วหนูอะเนาะ มาครับ บัดเนี่ยบรรยากาศกลางทุ่งนา เป็นไงบอส หอมบ่
หอม ไม่หอมนกกาเด้
ซิมดูบอส ซิมดู
เป็นไงซิก
หอม
เป็นไงน้อง
หอม
ซิกหอมหยัง
บ่รู้ มันหอมผัดกันแล้วกันล่ะ
มาครับพี่น้อง บัดเนี่ยมา บรรยากาศอยู่กลางทุ่งครับ กลางทุ่ง
คนละครึ่งหมดน้อง กูขอสูตรกบเด้อ ถูกต้อง
โอ้ บอส เบิ่งดู ซิกเดี๋ยวผู้สาวป้อนวะ
เกือบขมเพราะ
ลองดูว่าลิ้นไหม้มันมีความขมบ่
เนี่ย
แต่คันเป็นของเรามีแต่ความหวานเลยเนาะ
เราก็ไม่ต้องไปกินสาลิกาให้ขม เราก็กินใบกะเพราดีเนาะ
มึงเอิ้นบักสาลิกา บ้านกูเอิ้นบักลิ้นไฟ
เอาบอส ลองมึงดู ลองมึงนักกะไม้มึงดู อันไหนนักกะไม้อะ
เอาพอป้อน เอาพอป้อน
นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านเฮา กินนำกันหลายๆคนครับ กลางทุ่งกลางท่ามื้อนะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปสาปลาขวัญอยู่
อ่ะ เอาไป
เป็นไงบอส นักกะไม้ด้วย
นักกะไม้
ลองดู พริกทำไมไม่กินสาลิกาด้วย
กินทุกเม็ด
พริกนกกัน นกกัน ตอนนี้มากันเนาะ นี่ไง ข่อยอาริบไหน
สาลิกาครั้งแรก
คันน้องมาอยู่พี้ น้องต้องเอิ้นบักลิ้นไม้เด้อน้อง คันสาลิกาแล้วมึนปึ๊บโลดเด้คนเนี่ย
ไม่ขมมาก
ตัวสิยังงงเนาะ สาลิกาไปไหนเนาะบัดเนี่ยว่าซั่น ฮะ
สิเบิ่งนี้
เป็นหยัง
เบิ่งข้างล่างนี่
บ่
บ่ สิเบิ่งข้างล่างบ่
โอ้
บ่เบิ่งเขาบ่
โอ้ เบิ่งทางกลางซะ คันสิไปเบิ่งข้างล่างอีหลีก็ได้เนาะบอส อ่ะ นี่แหละครับ สำหรับมื้อนี้ถ้าเว้าอิหยังผิดพลาดไป ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะบอสเนาะ
ครับ
สำหรับมื้ออื่นพี่น้องอยากเฮ็ดเป็นเมนูหยังแบบเค่งๆ ลองว่ามาเบิ่งคือเก่าครับ
ขอท่าว่ะ
สำหรับมื้อนี้ หาหม่องลงศูนย์ หาหม่องสุดยอดเบิ่งก่อนนะซิก
ขอท่าแบบบริสุทธิ์แบบโหดๆ มาแล้ว
เอา
ดับเบิลเลย ดับเบิลเลย
บอสก็บ่ยอมเหมือนกัน
เอาบ่แล้ว ใส่บักลิ้นไม้หลาย
โอ้ หยอดบีงัวซะน้องคันนี้ เอาปานนี้ละ เอา
โอ้โห โอ้โห สุดยอด แบบจะบอกให้กันเลยทีเดียว
บอสมาไหนบอส
เอาบอส บอสอย่ายอม บอส บอสอย่ายอมนี่
บอส สาลิกาไปด้วยบอส เออ นี่ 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 บอส นี่ นี่
เอา
จุดเจ้าเจอไผ่คนเดียว
เออ นั่นแหละครับ สำหรับมื้ออื่น อยากให้เฮ็ดเป็นเมนูหยังแบบเค่งๆ ว่ามาเบิ่งคือเก่านั่นแหละครับ เป็นไงน้อง
เข้าท่า
อร่อยมาก
อร่อยมาก
แต่ว่าซิกมุมนี่ได้บ่
อร่อยมาก